นานั้นที่แท้เป็นอุกกาบาต 66 ตันที่พุ่งชนบรรยากาศโลกค่ะ ภาพแสดงขนาดลูกไฟขนาดใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลาง 3 เมตร 50 เซนติเมตร พุ่งเข้ามาในบรรยากาศโลกด้วยความเร็วกว่า 75,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พลังงานขณะพุ่งชนมากถึง 1 ใน 4 ของระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมา และคาดว่าอุกกาบาตตกบริเวณอุทยานแห่งชาติไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้รับข้อมูลนี้ที่ยืนยันมาจากองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือนาซาประกอบกับคณะอนุกรรมการประยุกต์เทคโนโลยีอวกาศ กองทัพอากาศ ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลที่จังหวัดกาญจนบุรี เกี่ยวกับปรากฏการณ์ลูกไฟเหนือท้องฟ้าเมืองไทยเมื่อวันที่ 7 กันยายนที่ผ่านมา นาซาวิเคราะห์จากภาพวิดีโอ พบว่าเป็นวัตถุจากนอกโลก ซึ่งเรียกว่าอุกกาบาตพุ่งเข้ามา และเสียดสีอย่างรุนแรง ลุกไหม้เห็นเป็นลูกไฟ มีควันขาวเป็นทางยาว และมีเสียงดังคล้ายระเบิดเห็นได้กว้าง ส่วนการเรียกชื่อเรียกได้ตั้งแต่ชิ้นส่วนดาวเคราะห์น้อย วัตถุพุ่งชนชั้นบรรยากาศโลก เรียกปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นี้ว่าลูกไฟหรือ fireball จากดาวเคราะห์น้อยหรืออุกกาบาต